เอาละจ้ากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมน้ำเต้าปูปลานะคะ เกมใหม่ของค่าย PG มาอีกแล้วนะจ๊ะมาช้าแต่มานะเธออ่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะว่าเราจะได้อะไรกลับไปไหมนะอ่ะ กระดานนี่มันคล้ายๆของเกมมาจองเวเลยนะคะ กระดานนี่คล้ายๆกันนะคะ ก็นี่นะคะอยากรู้ว่าตัวไหนจ่ายอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ลองคลิกดูได้นะคะ มันก็จะมีบอกนะคะ อ่ะ กุ้ง นี่นะคะก็ตาม step นี้เลยนะคะ เกมนี้นะคะก็มีตัวคูณด้านบนนี้ด้วยนะคะอ่ะ ยังไงก็ขอแบบ combo หนักๆหน่อยนะ วันนี้จะ bet ที่เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป auto สิยังไม่ได้เลือก bet เลยรีบไปไหนอะ ทุนแสนนะ bet 300แล้วกันนะคะอ่ะ ขอแบบ auto สัก50ก่อนนะคะ ดูทรงมันก่อนนะคะ น้ำเต้าปูปลานะคะเอ้ยวายใน300นะคะคูณ2ไปอีกดิ อ่ะไม่ให้นะคะ อ่ะคูณ2ไปอีกไหม ขอคอมโบหน่อยๆหน่อยเพื่อน ยังไงสั่นๆแบบนี้โอ้โห จะเกลือไหม ดูทรงแล้วคงจะไม่เกลือนะ นี่พูดแบบชมเชยเลยนะ อ่ะช็อตนี้ อ่ะคูณ2ไปอีกอ๋อ540 บาทคูณ3อีก750 บาทนะคะ เนี่ย อ่ะคูณ2ไปอีก เนี่ยลงมาคูณ3 270คูณ4ขอเข้ารุ้นฟรีด้วย อ่ะ ครึ่งแผงนะ135 บาทโดนตัวจ่ายน้อยอ่ะปลานะจ๊ะ เอ้ย คูณ3ลงมา อ่ะ435 บาทนะคะ ขอแตกแบบหนักๆหน่อย ดูสภาพการแล้วเพื่อน อ่ะ ดูสภาพการแล้วจะได้เข้าฟรีกับเขาไหม อ่ะป๋ามาคูณ2อ่ะ ค้างอยู่งี้ อ่ะ โอ้ยนี่เต็มเกือบเต็มจอนะเกือบเต็มจอเอ้ย อีกอันเดียวฟรีขอเข้าฟรีหน่อยเปิดมาเปิดมาเปิดโอ้โห auto เลยอีก18แล้วนะคะ ยังไม่ได้เข้าฟรีเลยไอ้ฟรีจอดจอดโอ้ยโอ้ยเอ้ยเออเอ้ยโอ้ดึงลงมาดึงลงมา เอาจนได้ฮะ จับเหมาะหน่อยขอจับมาเหมาะหน่อย เอ้ย ขอทุนคืนหน่อย ไหลคูณไป โอ้ แต่ ดูแล้วน่าจะเกลือนะคะเพื่อน เข้ามานี่ได้เกลือนะ ยังไม่ได้ทุนคืนเลยจ้ะเพื่อนจ๋า หมูกุ้งหมึกไก่ ไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะได้ฟรีไหมอ่ะเอ้ยโอ้ยคูณ8 4,500เอ้าคูณ9ไหลไปสิเอ้ยเอ้ย จะได้เท่าทุนจะได้ทุนกลับคืนมาไหมมารอบนี้สปินเหลืออีก5ฟรีสปินเหลืออีก5คูณ11ไหลไปอุ้ยคูณ6ไปนะคะ เออออกไปขอให้ได้รวยเอออย่างนี้แหละเพื่อน ช็อต cinema ไปเลยโอ้โห นึกว่าจะไม่รอดนะคะ เกมใหม่ I love แล้วนะคะ โอ้โห 15,060 บาทนะอ่ะ ขอปัดเศษ ปัดเศษ ปัดเศษข้างหลังนะคะ ได้กำไรมา10,000นะคะหยุดสิรออะไรแต่ขอปัดเศษนะคะเผื่อได้อีกนะคะ ไม่ได้ก็ โอ้ยโอ้ยคูณ3จะปัดเศษมันไม่ให้ปัดนะคะ โอ้ยเสียว หยุดขอปัดเศษเอง อ่ะ เหลือเศษ87 บาทข้างหลังนะคะ อ่ะตาละ2 บาทนะคะ2 บาทจะให้เกิดไหม เศษข้างหลังเนี่ย แป๊บเดียวแป๊บเดียวเลิกนะคะ ได้กำไรมา14,000นะคะ ก็พอสิคะ ปัดเศษหลังหน่อย เออ เฮ้ยฟรีมาฟรีฟรีเอ้ย อ่ะดึงลงมาดึงลงมาดึงลงมา ปูปูปู บูบูอ่ะเงียบเลยทีนี้ มันดูดเลยนะ ดูดเอาดูดเอาอ่ะ ตามสไตล์เดิมนะคะถ้าได้แล้วก็พอนะคะจะปัดเศษนิดหน่อยที่เหลือนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ได้แล้วให้รู้จักพอนะคะ ไม่โลภไม่ประมาทนะคะ เอ๊ะ อันน้อยนิด50 สตางค์นะคะ ยังไงเข้าถ้าเข้าฟรีนี่จากเลยนะโอ้โอ้ โอเค2 บาทไม่รู้เรื่องอีก50ใช่ไหมอ่ะขอตา5 บาทเลย อ่ะ ปัดเสร็จ แป๊บเดียวก็ได้เกิดนะคะ ตอนแรกนิดดูทรงแล้วแหมจะได้เกิดกับเขาไหมแต่มาก็ได้นะคะเพื่อนรอดนะเอ้ยเอ้ยฟรีสปิน ยุงงุ้ยอ่ะเกินเกินเกินอย่าเกินโอ้ยลุงนี้น่าจะเปลี่ยนเบ็ดให้แพงกว่านี้นะเพื่อน โอ้โหเสียดาย หยุมหัวเลยอยากหยุมหัวตัวเองนะ อ่ะไม่เป็นไรไป อ่ะ5 บาทอาจจะปังได้เอ้ย อายะไป ไม่เป็นไร จบฟรีนี้เราก็พอนะคะ ได้ถือว่าได้มาแล้วนะคะ ปัดเสร็จข้างหลังนี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยอะไรแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ นิดๆหน่อยๆอ่ะ ยังไงล่ะทีนี้ คูณ9ไป เราไม่จริงๆนะคะเราก็อยากแตกโบ๊ะบ้าเยอะแยะแบบชาวบ้านชาวช่องนะคะแต่ว่าเราก็กลัวใจตัวเองนะคะตามคอนเซ็ปต์นะคะไม่โลภไม่ประมาทนะคะก็ นั่นนะคะ อยากจะให้เล่นแบบมีสตินะคะเพื่อนๆได้แล้วยังนะคะเอ้ยคูณ14ไป เออนั่นแหละ แต่5 บาทก็ปังได้ลุงนี้น่าจะเปลี่ยนเบ็ดนะ รู้อะไรไม่สู้ลุงนี้เปลี่ยนเบ็ดดีกว่าใครจะไปรู้แล้ว เพื่อนโอ้โหถ้าเมื่อกี้นะเบ็ดสัก300นะไม่ต้องไปเปลี่ยนมานะฮะได้ปังปุริเย่อีกรอบนึงนะโหมันให้ฟรีเพิ่มอีกนะมันไม่ออกจากหน้านี้ง่ายๆนะคะเพื่อน เอาดิ อย่างแจ่มนะคะ เกมใหม่นะคะ ขอแค่ใจเย็นๆเล่นกับมันอย่างมีสตินะ โอ้ โอเค เอ้ย ยังมีดื้อนะคะ ยังมีดื้อ โอเคนะคะ พอแค่นี้ดีกว่านะคะได้กำไรมาตั้ง 14,000 นะคะ ทุนมา เอ้ย ได้ ถือว่าดีนะ ยังไงก็ใครอยากเล่นเกมนี้นะคะ ก็ add ไลน์ไปเลยนะคะ @sv169 นะคะ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะ ไม่โลภไปไม่ประมาทนะคะ ยังตกใจพูดผิดพูดถูกกับ เมื่อกี้นะคะ มันไวมากนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย